สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงแนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับนะ ก็ ผลฮานอยเมื่อวานนี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สาม ล่างนะครับ ห้า สอง หนึ่ง บน ศูนย์ สาม ล่างนะครับ ดูผลงานเมื่อวานสักนิดหน่อยนะครับนะ มีเลขติดเด่นสองตัวคือ สาม กับ ห้า นะครับแต่ห้าเนี่ยผมเอาเป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับนะ แต่มันก็อยู่หลักร้อยเนาะ หลักร้อยกับหลักพันนะครับ ส่วนสาม ที่ติดเด่นเนี่ยผมวางบนนะครับ แต่มันไปออกล่างอะเนาะ ศูนย์ สาม นะ ก็ ถือว่าไม่เข้านะครับเนาะ อย่างที่บอกไว้มีเลขติดเด่นแน่นอนนะครับ จากเลขห้าตัวนี้นะ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าผมจะ วิธีการที่ผมใช้จับเลขเด่นเนี่ยมันจะถูกไหมนะครับ มีอย่างน้อยแน่นอนวันละสองตัวครับ ผมก็ยังใช้วิธีการเดิมในการคำนวณ ตัวเลขคาดการณ์อยู่นะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงการ วิเคราะห์มโนผลหวยละผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษา เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ท่านใด ที่ เพิ่งเป็นสมาชิกใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาดูกิตติคนคำนวณก็ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ส่วนบน Facebook อย่าลืมกด ติดตาม อย่าลืมกดถูกใจเพจนะครับนะ โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับ สอง สาม ผมวางบนนะครับ แล้วก็เด่นสามเหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานเลย เออเนาะผมไม่ได้สังเกตนะ สามมาติดต่อสองวันแล้วเนาะ สามมาติดต่อกันสองวัน เจ็ดหายไปแล้วนะ เจ็ดหายไปแล้ว นะครับ ข้างล่างก็วางสี่กับห้านะครับ เด่นห้า เด่นเลขคี่นะครับนะ สามกับห้า มา มาวินสองตัวกัน สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก อ่า ผมก็จะเน้นให้เลยนะ สิบชุดเนี่ย ถ้าเชื่อในแนวทางผมนะครับ ก็เอาเฉพาะที่ผมเน้นให้แล้วกันนะ แต่ถ้าเชื่ออยู่แต่ว่า มึงจับบ่อย <laughs> จับผิดมาสามวันแล้วนะกิตติ <laughs> โอเคเชื่อในห้าตัวอยู่ นะครับ แต่ไม่เชื่อวิธีการจับเลขเด่นของคุณแล้วเนี่ยอะไรประมาณนั้นก็เออ ก็เลือกเอาหาวิธีเลือกเอาแล้วกันในห้าตัวเนี้ยนะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม ห้านะครับเพราะฉะนั้น ข้างล่างก็ห้า สอง ห้า สามกับสาม ห้ามัน ตัวกลับกันนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เน้น เข้าใจตรงกันแล้วกันว่า เน้น <laughs> นะครับ เพราะว่าผมจะเหลือไว้ให้ เลข อ่าเลขดับด้วยนะครับเลขที่จะวินคู่กับเลขดับด้วย อ่ามาที่ตัวรองก็จะมีสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หกตัวรองอันดับสุดท้ายคือเลขหกนะครับ หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก สูตรฮานอยผมไม่เคยหลุดเกินสามวันนะครับนะ เมื่อวานก็ถือว่าหลุดนะนะครับถึงจะมีเลขเลขติดเด่นอยู่สองตัวนะครับ เข้านี่หมายถึงตัวที่ผมวงกลมเนี่ยมันเข้านะหรือไม่ก็ในตัวสีแดงอ่ะ ในห้าตัวห้าชุดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันเข้าจึงถือว่าเข้านะครับนะ แต่ถ้าเข้าเฉพาะเลขวิ่งเนี่ย เข้าเฉพาะเลขมีเลขคาดการณ์เนี่ยผมก็ไม่ถือว่าเข้านะ ไม่เคยหลุดเกินสามวันนะครับเมื่อวานก็ครบสามแล้ว วันนี้น่าจะมา เลขดับก็คือเลขเจ็ดเนาะสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เมื่อวานก็จะมีเลข สองอ่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เนาะที่ติดเด่นแต่ไม่มีเลขคาดการณ์วันนี้นะครับ เน้นห้าหนึ่งนะครับ กับห้าศูนย์ แล้วก็สามหนึ่งด้วยนะ นะครับตามนี้ ทีนี้ก็มาวินเลขสามตัวนะครับ แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามจากเลขคาดการณ์ห้าตัวด้านบนนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก ผมก็จะวินได้สิบชุดพอดีเนาะ สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ หก โหลืมลืมอีกชุดหนึ่งนะลืมอ่ะ สอง สาม หกนะมันต้องจบ ห้าชุดพอดีในบรรทัดแรก นะครับ สี่ ห้า หก สี่ ห้า สอง ห้า หก สอง ห้า หก สามสุดท้ายนะครับนะ หก สอง สี่ สามตัวนะครับนะ เลขสามตัวผมก็จะเน้นตาม เลขวิ่งบนนี่แหละ สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า สอง สาม หกนะครับทีนี้ก็จะวิน เพิ่มเติมกับเลขดับด้วยนะเลขดับก็จะมีเลขเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ วินเพิ่มเติมก็จะเป็นเจ็ด สอง สาม แปด สอง สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ชอบมากเลย เออเนาะ ข้างล่างผมจะเน้น นี่นะ เพราะเมื่อวานเลขศูนย์เด่นแล้วก็เลขหนึ่งเด่นด้วยนะ ก็จะเป็นห้าชุดนะครับนะ ถ้าเชื่อผมมากๆนะ อันนี้ยังกล้าพูดอีกเนาะ เลขผมหลุดมาสามวันแล้ว เอาแค่ห้าชุดที่ผมเน้นให้นี่แหละนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าไม่น่าเชื่อถือแล้วแต่ยังเชื่อมั่นในเลขห้าตัวผมอยู่ก็ เอามันหมดแล้วเนี่ยสิบชุดนะครับแล้วก็ สิบห้าชุดด้วยนะครับห้าชุดข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นสิบห้าชุด ผมก็จะวิน เลข ดับด้วยนะครับนะวินเลขดับเพิ่มเติมด้วยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับ เป็นแนวทางเพิ่มเติมนะ จะตามหรือไม่ตามก็แล้วแต่นะครับนะ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด สุดท้ายนะครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ นี่คือแนวทางเพิ่มเติมเฉยๆนะครับ ใครสะดวกตามก็ตามนะครับนะ มันก็ต้องลงทุนเยอะนิดนึง จากเดิมนะครับ มีเลขติดเด่นอย่างน้อยอย่างน้อยแน่นอนสองตัวนะครับนะ นะผมจับเลขเด่นไม่ถูกมาสามวันแล้วนะ เพราะฉะนั้น วันนี้น่าจะมาแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าปกติมันหลุดไม่เคยเกินสามวันนะครับ หลุดของผมก็คือ อย่างน้อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าในสิบชุดเนี่ยต้องมีเลขติดเด่นต้องต้องเข้านะครับนะคืออย่างน้อยๆต้องเข้า สองตัวกลับนะครับนะ หรือไม่ก็ไอ้พวกที่วงสีแดงไว้เนี่ย ครับ ถ้าสามตัวก็ สองบรรทัดแรกเนี่ยนะครับเข้าจึงจะถือว่าเข้า นะครับเข้าสามตัวโต๊ดเนี่ยก็โอเคแล้วหรือไม่ก็ในวงสีแดงนะครับ ส่วนพวกนี้คือแนวทางเพิ่มเติมเนี่ย เข้าก็ ก็ถือว่าไม่เข้าแล้วกันนะครับ คือเราเน้นที่สูตรหลักของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ